นี้มาดูขาตั้งโทรศัพท์กันเนาะ น้องก็ซื้อมาใน TikTok นะคะ ตอนนั้น 11 เดือน 11 น้องก็ได้ส่วนลดไป มาดูก่อนเนาะ เพื่อความง่ายมันจะมีอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แกะมันก่อน นี่ ง่าย แล้วก็ดึงขึ้นไป ดึงอย่างนี้นะคะ จะกางได้ถึง ความยาวได้ถึง 180 นะคะ นี่เราจะกางขาให้ดูเนาะ พกสะดวกมาก น้ำหนักเบา พกง่ายเหมือนร่มเลยค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ น้องก็พกมาทำงานด้วยตลอดเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีไฟด้วยนะคะ ของน้องมีรุ่นมีไฟ ของน้องเป็นรุ่นมีไฟค่ะ นี่นะ ของน้องเป็นรุ่นมีไฟ เห็นไหมคะ ไฟปรับได้นะคะ กดไปก็ปรับไปได้เรื่อยๆ ไฟจะมี 3 ระดับค่ะ มีรีโมทด้วยนะคะ กดแช่ค่ะ ใช้เชื่อมต่อกับบลูทูธในโทรศัพท์เรานะคะ ตัวนี้จะเป็นเข้าไปเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เข้าไปตรง VIP อะค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไว้สำหรับหนีบกล้องนะคะ น้องจะให้ดูเนาะ แล้วซื้อตัวนี้มีของแถมด้วยนะคะ ตอนนี้ นี่มีกระดิ่ง กระดิ่งเรียกทรัพย์ค่ะ เดี๋ยวน้องจะให้ดูขาตั้ง นี่ตัวนี้คือรีโมทนะคะ เราไม่ต้องกดจากโทรศัพท์ เราสามารถสั่งงานจากรีโมทเวลาเราถ่ายรูป เก็บไปก่อนนะคะ โอ้ย หล่นอีกแก <laughs> น้องใส่ไม่ดีเอง อันนี้ตั้งได้ แล้วก็ยืดได้ค่ะ นี่ ได้สูงถึง 180 เลยค่ะ มีใครความสูงเกิน 180 ไหมคะ ก็ส่วนน้อยเนาะ ถ้าเป็นคนไทยก็โอเคอยู่นะคะ 180 ราคาก็แต่ละคนก็จะมีส่วนลดไม่เท่ากันค่ะ ก็ฝากติดตามดูด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะลองเก็บให้ดูเนาะ น้องจะเก็บให้ดูเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก่อน ระวังนะคะ อย่ามือเข้าไปในนี้นะคะ เดี๋ยวนิ้วหาย ค่อยๆพับ ค่อยๆพับ แล้วค่อยๆเก็บค่ะ เก็บง่าย ค่อยๆสาวนะ ค่อยๆสาว ค่อยๆสาวลงมา นี่ นี่ เก็บตรงได้อีก นี่ เห็นไหมคะ สะดวกสบาย พับตรงนี้เก็บปิ๊บ ส่วนไฟก็กดปุ่มแช่ไว้นะคะ ปิดไฟ นี่ นี่ เป็นไงคะ พกง่าย สะดวกสบาย